โอเค ทุกคนครับ หลังจากปลุกปั้นกันมาพักใหญ่ ก็สรุปได้ว่า น่าจะณตอนนี้ก็คือสวิตช์ เปิดปิด on off เนี่ยของตัวชุดไฟเดิมๆเนี่ยนะครับมันเสียนะ ก็ผมลองต่อตรงดูก่อนนะครับ มันก็ไม่ติดนะ ผมก็เลยไปไล่ชุดสายไฟดูไล่ปลั๊กได้อะไรพวกนี้ มันเป็นคราบขี้เกลือขึ้นเยอะมากพอสมควรก็ต้องทำความสะอาดก่อนนะครับ ถึงจะไฟเข้า นะตอนนี้รีโมทเนี่ยนะครับเราไฟมันเข้ามาแล้วนะครับ ถ้าเราสังเกตเนี่ยมันจะมีเข็มสีแดงขึ้นเวลาผมเปิด off on เนี่ย นะเห็นไหมมีเข็มแดงๆตรงนี้ ไม่แน่ใจว่าพอโฟกัสได้ไหมนะครับ เข็มแดงๆตรงประมาณเลข4นะครับ เล็กๆเนี่ยนะ โอเค ทีนี้ ตอนนี้เราต่อไฟเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวจะลอง test ให้ดู ซึ่งตัวนี้จะเป็นตัวควบคุมขับเลี้ยว ตัวนี้ควบคุมการเดินหน้าถอยหลัง มอเตอร์นะครับ receiver แบตตัว AA 4 ก้อนเนี่ยจะทำหน้าที่คือ เลี้ยงตัวระบบชักเลี้ยวนะครับ ก็คือเอาไฟ4ก้อนเนี่ยเลี้ยง servo 2ตัวนะครับ เพื่อควบคุมในส่วนของทิศทางซ้ายขวากับการเดินหน้าถอยหลังนะครับ ส่วนแบตเตอรี่ตัวนี้จะไปเลี้ยงที่มอเตอร์นะครับ นี่นะครับ พอเห็นไหมครับ นี่คือการเลี้ยวนะ ซ้ายขวา ก็จะเห็นว่า เป็นการเลี้ยวตามมือ นะครับเดี๋ยวจะ เห็นไหม นี่เลี้ยวนะครับ แล้วก็เดินหน้าถอยหลัง เดินหน้าถอยหลังนะ ก็คือมอเตอร์นะครับ ซึ่งตัวนี้จะไปคุม มอเตอร์อีกทีหนึ่ง นะครับ ก็จะเป็นชุดนี้นะครับ เดินหน้าถอยหลัง อาจจะไม่ค่อยมอเตอร์อาจจะไม่ค่อยตอบสนองเท่าไหร่ว่าแบตเตอรี่ตัวนี้ไม่ได้ชาร์จไว้นะครับ แต่พอจะเห็นได้ว่ามอเตอร์เนี่ยมันหมุนนะ โอเคนะ ก็เท่ากับว่าระบบชุดไฟเดิมของตัวรถเนี่ยนะครับ ก็น่าจะใช้ได้นะครับ เพียงแต่ว่าสายไฟมันค่อนข้างจะเก่ามากเวลาต่ออะไรต้องระวังนิดนึงสายมันจะขาดในได้ ก็เดี๋ยวผมจะทำความสะอาดแล้วก็เดี๋ยวจะ อาจจะจัดสายไฟใหม่นิดๆหน่อยๆนะครับแล้วก็เดี๋ยวเตรียมที่จะเอาลงรถ ก็ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราจะไปดูที่ตัวรถกันนะครับอ่ะคลิปนี้คลิปที่2ก็ให้มาดูคร่าวๆก่อนว่า รีโมทนะครับใช้งานได้อ๋อแต่ว่า ก้านรีโมทมันพังไปนะครับมันไม่มีมาผมเอาไขควงมาเสียบเพื่อจะได้แบบ ใช้ได้นะ ให้มันใช้งานได้ก่อนนะครับเดี๋ยวค่อย modify กันอีกทีนึง แล้วก็เหลือตัวรถนะเพราะตัวรถเนี่ยค่อนข้างจะบอบช้ำเยอะ แล้วก็จะมีงานอีกตัวสุดท้ายก็เรื่องของ body อีกนะครับที่สีค่อนข้างที่จะเลวร้ายสุดๆและก็ข้างกรอบด้วยยังไม่รู้เลยจะล้างสีออกยังไง เพื่อไม่ให้โดยที่แบบไม่ให้ body มันชำรุดมากกว่านี้นะ เดี๋ยวว่ากันอีกที มีรูด้วยเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที อ่ะเบื้องต้นตามนี้ก่อนนะครับ อย่างที่บอกถ้ามันยังอยู่กับผมนะก็เดี๋ยวคงจะได้ อัปเดตกันนะครับเรื่อยๆ เบื้องต้นเท่านี้ก่อนครับขอบคุณครับ